ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลปิงนะคะ แล้วก็เต็นท์ยีนออโต้คาร์เช่นเคยนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเป็นการนะส่งมอบรถ Honda Civic FC นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ให้กับน้องน่ารักนะคะ น้องปอยสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าออนไลน์เดินทางไกลมาถึงอยุธยาเลยมาแต่เช้านะคะ รับรถสวยๆแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างน้องปอย เจอกันครั้งแรกเลย เจอหน้ากันครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างคะกับพอรับสายแล้วเรารู้ว่าอนุมัติแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะพี่ เพราะว่ารอสายจากพี่ปิ๊งทั้งวันเลย แล้วพอพี่ปิ๊งโทรมาหนูตื่นเต้นไม่กล้ารับ แล้วก็พอพี่ปิ๊งแจ้งว่าได้ก็คือน้ำตาจะไหล
<laughs> ได้
ดีใจมากค่ะ
เราช่วยดันทุกเคสอยู่แล้ว
ใช่
นะน้องปอยแล้วน้องปอยมีความประทับใจยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าน้องปอยมาจากอยุธยาเนาะเพิ่งเห็นรถวันแรกเลยครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยมีความประทับใจยังไงบ้างเห็นแล้วว้าวเลยไหมคะ
ค่ะ รู้สึกว่าถูกใจอะค่ะ เพราะว่ารถสวย
ถูกใจ ค่ะ
ค่ะ ก็พูดไม่ออกค่ะพี่ดีใจ
<laughs> โอเค ได้ได้โอเคค่ะน้องปอยจ๋าอยากจะให้น้องปอยฝากสำหรับคนที่กำลังเล็งๆมองหารถยนต์มือสองนะคะสายออนไลน์แบบน้องปอยก็ดีแบบเลื่อนเลื่อนโทรศัพท์ดูแล้วรู้สึกว่าเออถูกใจที่เต็นท์ยีนอย่างเงี้ยให้ความมั่นใจกับเต็นท์พี่นิดนึงว่าเออมั่นใจมากน้อยแค่ไหนถึงแบบมาให้มาเลือกเต็นท์เราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มั่นใจในตัวพี่ปิ๊งค่ะ เพราะว่าพี่ปิ๊งช่วยดันมากๆ เพราะว่าตอนแรกหนูถอดใจไปแล้ว หนูคิดว่าไม่ได้แน่เลย
อ่า
เพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งที่แล้วคือพี่ปิ๊งช่วยดันจริงๆ
จ้ะ
พี่ปิ๊งช่วยหนูจริงๆ แล้วหนูประทับใจพอมาเห็นรถแล้วรถมันสวยด้วยอะค่ะ
ได้เลยน่ารักมากเลยน้องปอยขายยังไงก็พี่ก็ขอให้น้องปอยขับขี่คันนี้อย่างปลอดภัยนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆตลอดเส้นทางเลยนะฝากชาวอยุธยานะคะ ถ้าอยากได้รถบ้านมือสองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีให้เลือกทุกแบบหลายแบรนด์เลยนะคะ ฝากนะคะยีนออโต้คาร์นะคะ อยู่เส้นเพชรเกษมอ้อมน้อยฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย